สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการวาดเสื้อคลุมตัวสั้นกันนะคะ แล้วก็ชุดแสกนะคะเป็นให้เราวาดด้วยปากกาเคมีนะคะวันนี้ใช้ปากกาเคมี ศูนย์จุดสาม นะคะ เป็นปีกนกนะคะ จากนั้นก็ลากเป็นห่วงกระดุมไส้ไก่นะคะ สามเม็ด ลากเส้นไหลลงมานะคะ ตรงนี้ก็โค้งมานะคะ เป็นสาบโค้งนะคะ จากนั้นก็มีการตัดต่อนะคะ ตัดต่อช่วงสาบนะคะ นี่ก็เป็นเกล็ดทรงขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนแขนก็เป็นแขนสามส่วนนะคะ ตัดต่อปลายแขนนะคะ นี่ก็เดินเส้นนะคะ เดินคิ้วนะคะ จากนั้นก็ลากแขนนะคะ ตัดต่อ ใส่กับชุดตัวในนะคะ เดรสตัวใน วาดโอบนะคะ ลาก นี่ก็เป็นเกล็ดทรงนะคะ ต่อไปเรามาระบายสีไม้กันนะคะ เป็นเสื้อตัวนอกสีเขียวนะคะ ระบายสีไม้กันนะคะ แบบง่ายๆ ตัวในก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ ใส่ลองออกแบบชุดกันดูนะคะ เป็นเสื้อคลุมตัวสั้นกับชุดเดรสตัวในนะคะ ทรง เอ ค่ะ กระดุมห่วงไส้ไก่นะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ เน้นเกล็ดทรงค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ